สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะสำหรับวิดีโอนี้ก็อยู่กับเกม Construction Simulator สามเหมือนเดิมครับผม ไปครับ วิดีโอนี้ก็อยู่กับหน้างาน ขุดสระเหมือนเดิมครับผม นี่ หน้างานทำสระนะครับนะ นี่ครับผม เดี๋ยวเราก็จะขุดตามที่เขาบอกเลยนะครับเขามาร์กไว้ให้แล้วไปเดี๋ยวเราถอยรถดำไปใส่ก่อน นี่ครับผม ก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่า ทำงานตอนกลางคืนนะ ก็อาจจะรบกวนชาวบ้านนิดนึงนะครับท่านผู้ชม นะครับไป ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับฝากดูคลิปให้จบด้วยนะครับผมนะ นะครับเดี๋ยวเราจ้วงดินกันเลยนะครับปึ๊บ หืม ครับผม อือนี่เลยนะครับ ขายไปด้วยเลยขายขายไปเลย เหลือเยอะไหมวะ โอ้เหลือเยอะอยู่นะท่านผู้ชม โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเอาแมคโครออกก่อนนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวเอาแมคโครถอยออกก่อนนะ ปึ๊บ นี่ มาดูกันนะว่ามันจะเป็นสระรูปอะไร ปึ๊บอ๋อเป็นสระแบบนี้นะครับท่านผู้ชม คล้ายวงกลมสองลูกนะ แล้วก็ขุดตรงนี้ออกอีกนะครับ เดี๋ยวขุดออกอีกกัน ขุดออกอีกนิดนึงนะ โหชนท้ายกระบะนะ ปึ๊บ เนี่ยผมเดี๋ยวเราก็ขุดออกอีกกันเฮ้ยสองตักก็หมดแล้วเหรอลูกพี่ โห ขาย นี่ครับผม นี่เขาเทปูนให้อย่างดี ทำอะไรต่อลูกพี่ ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวรถ จอดรถแมคโครก่อนจอดรถแมคโครก่อน อ่ะ แล้วผมเดี๋ยวรถดัมไปที่หน้างานตรงนั้นเลยนะครับ น่าจะไปลงโม่งหรือเปล่า ผมคิดว่านะ เฮ้ยไปซื้อของไปซื้อของไม่เราไม่ต้องไปเราไม่ต้องไป เดี๋ยวรถดัมจอดไว้ตรงนี้ก่อนเลย นี่ เรากดแชร์ตรงนี้นะครับซื้อของ ปึ๊บ นี่ส่งที่หน้างานเลยนะครับ นี่ครับผม ส่งที่หน้างานเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ นี่เดี๋ยวอ๋อเอามาวางนะครับ เดี๋ยวแมคโครนะครับแมคโครมาวาง ดีๆนะพี่ไปเหยียบขอบสระเขานะ แตก แตกนะพี่ ปึ๊บ โอ้โหแขนไม่ถึงแขนไม่ถึง แขนไม่ถึงนะครับเอ้ยขอบสระเขาแตกพี่ ปึ๊บ โอเคนะครับวางสะพานเสร็จเรียบร้อย นี่ ไปครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับท่านผู้ชม ไปครับวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ